โอเคก็เจอกันอีกครั้งนะครับกับ Gear of War สาม ต่อเลย
To hangar deck. K R units. Anyone down there?
มีใครรอดชีวิต ไหม
We've got to get those Ravens in the air.
เราต้องเอาเฮลิคอปเตอร์บินขึ้นให้ได้
This is K R zero three.
เดลต้านี่หน่วย เค อาร์ ต้องการความช่วยเหลือด่วนเลย โ อ้
Hang tight. We're on our way.
มีแต่ศพนะครับ มีการสู้กันหนักมาก โอ้ โห
Oh shit, you hear that? Sounds like more polyps.
มันมาทางท่อนะครับ
Damn it, they're in the pipes.
โอเคเปิดศึกเลย มาทางท่อนะ
Clear them out. We got a pilot waiting.
โอ้เพียบ shotgun ดีกว่า นี่ไง เป่า เออ shotgun เท่านั้น เออ เออ อุ้ย อ้าว ตายหมดเลย มีแต่พวกเราแล้วสินะ เฮ้ย โดดผิด โดดผิด ไม่ได้จะโดดไป ถอยก่อน ถอยก่อน อ้าว เรียบร้อย กำลังหนีนะครับ ไม่ได้จะโดดไป โดนยิงเฉยเลย
Revive me!
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ชุบชีวิตหน่อย อ้าว ไม่มีใครชุบเลย โอ้โห
Thanks for the help.
อือ เรียบร้อย อ้าว ล่วงเฉย
Revive me!
อือ โอเค เป่าเลย นี่ไง
Prescott, you still there?
เพรสกอตยังอยู่ไหม
I'm not dead yet, Sergeant, if that's what you mean.
ยังไม่ตาย โอเค ไปต่อ
Just checking. I'd hate to lose you all over again. We're almost... <coughs>
จะถึงแล้ว โอ้ ถ้าจะโดนหนักนะครับ เละ
It's been pretty hairy down here, Phoenix. We lost a lot of men. We still got two Ravens unable to lift off.
It's okay.
เสียคนไปเยอะเลย
We'll take care of it.
โอเค โอ้ เต็มโรงเก็บเลยอะ นี่ไง ยิงก่อน เปิด เปิดก่อนได้เปรียบนะ โอเค สู้มัน นี่จัดการซะ โอเค ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว
Watch our flank!
go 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 โห มาเป็นตัวใหญ่เลย ยิงก่อนถามทีหลัง เออ go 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 ไปที่ฮอเฮลิคอปเตอร์นะครับ
Come on, get that chopper out of here!
โอเคต้องเอาบินขึ้นนะครับ
She's dead. We can't race the lift.
เราขึ้นเราเอาขึ้นไม่ ได้
You just worry about getting that Raven in the air.
ไปที่ลิฟต์ เร็ว
We'll take care of the lift.
อุ้ยบุกมันบุกแล้ว
Minor delay, zero one. Gotta clear some glowies first.
โอ้เพียบเพียบเต็มเรือเราเลยตอนนี้
Nice!
อุ้ยกำลังสู้กัน นี่กระจุยซะ เปิดทางเปิดทาง ยิงเปิดทาง ไปเร็ว go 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 อือ
Okay, let's get to the control room.
เรียบร้อย อุ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ชนะเว้ย เปิดลิฟต์ เอาฮอขึ้นนะครับ
One away, one to go. K R zero three, are you ready to launch?
โอเคกำลังเอาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นนะครับ
I can do with a hand here.
อ่ะตัด part ก่อน